สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าท์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีวีพูค่ะนะคะอ่ะช่วงแรกช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะอยู่กันในเรื่องของการมูเตรูอยู่ในเรื่องของความเชื่อนะคะ
ช่วงไปกับพบครับ
หลายคนบ่นกันนะเมื่อวานเพื่อนบ่นกันหมดทุกคนเลยว่าเศรษฐกิจทำไมมันไม่ดีเลยว่าเต๋าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างมันขายไม่ดีเลยนะคะ มันก็ต้องได้ก็เรียกมีตัวช่วยนะคะ ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถานี่แหละค่ะนะคะอ่ะอันตัวแรกก่อนแล้วกันนะคะกุญแจกุญแจท้าวเวสสุวรรณนะคะพิทักษ์ทรัพย์นะคะบางคนทำธุรกิจแล้วเงินทองเข้ามา เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะจะเข้ามากเข้าน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเรียกว่าลีลาการทำธุรกิจของแต่ละคนเนี่ยนะคะพอเสร็จปั๊บเอ๊ะทำไมเข้าแล้วมันออกทำไมเข้าแล้วมันออกเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆคุณผู้ชมนะคะเช่าบูชากุญแจท้าวเวสสุวรรณพร้อมบทสวดนะคะมีสองเนื้อให้เลือกเลยทีเดียวนะคะในในหนึ่งในหนึ่งดอกเนี่ยหน้าแรกจะเป็นหน้ายักษ์นะคะก็คือท้าวเวสสุวรรณหน้าที่สองจะเป็นหน้าเทพเทวดานะคะ
ครับ
พร้อมบทสวดสวดไว้เลยนะคะว่าให้เงินเข้าแล้วไม่ให้เงินออกล็อกไว้เลยนะคะ
อืม
อีกหนึ่งอันนะคุณผู้ชมนะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เช่าบูชาจริง ๆ เลยนะคะในเรื่องของอความรักแล้วก็โชคลาภนะคะเขาบอกว่าขอเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น ขอมากก็ให้มาก ขอน้อยก็ให้น้อยนั่นก็คือเอ่อเขาเรียกว่ากุมารทองน้องข้าวจี่นะคะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเพราะน้องเขาเป็นกระเทยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีตัวตนจริง ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ๊ะมันยังไงแม่ เข้าไปดูในเพจของคุณกราฟคุณกราฟนี่เป็นเจ้าของผลิตเป็นของเขาเรียกว่าของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีเพจว่าใครไม่เชื่อกูเชื่อ เข้าไปดูเลยว่าน้องเขาจี่ทำยังไง เขาใช้ไม้ตะเคียนอายุกว่าร้อยปีนะคะ ในการแกะ แล้วทีมแกะทั้งหมดไปขอหวยกับน้องข้าวจี่น้องข้าวจี่ให้ถูกหวยทั้งทีมเลยนะคะ
อืม
ใช้พิธีการสวดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าพิธีการปลุกเสกเนี่ยร้อยแปดวัน แล้วก็ใช้น้ำว่านมหาเสน่ห์ร้อยแปดด้วยเช่นเดียวกันที่อยู่ในขวดนะคุณผู้ชมนะคะวันนี้นะคะมาให้เช่าบูชากันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเริ่มต้นกันที่นี่เลยนะครับกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะครับมีสองแบบด้วยกันอย่างที่บอกกันไปนะคุณผู้ชมนะครับรูปแบบแรกคือเนื้ออลอยลมดำนะฮะก็เปิดเช่าบูชาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนอีกเนื้อหนึ่งคือเนื้อเงินแท้รมดำนะครับจะเปิดเช่าบูชาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้คือเป็นกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะจ๊ะส่วนอีกอันหนึ่งครับคือกุมารทองกระเทยกุมารทองน้องข้าวจี่ของเราหนึ่งเดียวในโลกครับบอกเลยว่ามีคนสนใจเยอะมากนะฮะก็สามารถเปิดเช่าบูชาได้เลยนะครับอยู่ที่ตนละ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจนะครับคุณผู้ชมครับติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 สี่ สี่ หก หก นะครับหรือที่
ค่ะ
ไลน์แอดนะฮะก็ติดต่อได้เลยรวมไปถึงแฟนเพจนะฮะใครไม่เชื่อกูเชื่อนั่นเองครับ
อ่ะข่าวบันเทิงข่าวแรก
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงนะฮะกรณีของแฮชแท็กหนุ่มกะลานั่นเองนะครับยิ่งเมื่อวานที่ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งทำให้กระแสนั้นทวีคูณแล้วก็คนสนใจเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ล่าสุดเองครับพี่เสกโลโซเองนะฮะหรือเพจโลโซเนี่ยมีการฝากถึงหนุ่มกะลาช่วยดึงสติเรื่องเมียนะครับ
อืม
จากประเด็นดราม่าร้อนแรงหลังหนุ่มกะลาออกมาไลฟ์ยอมรับผิดนะฮะแล้วก็เป็นประเด็นกันไปกับภรรยาคุณจูนนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะยงจะหย่าการแจงความสัมพันธ์กับสาวข้างกายอีกคนหนึ่งด้วย
ค่ะ
ล่าสุดครับเสกโลโซเองนักร้องสายร็อกครับออกมาโพสต์เลย Facebook พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงมุมมองชีวิตครอบครัวครับโดยระบุแบบนี้บอกว่าไม่มีเมียคนไหนรักเราเท่าเมียที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหรอกนะ
ค่ะ โอ้ย
นี่
พี่เสกอืม
หลัง หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นจำนวนเยอะเลยแล้วบางคนบอกว่าคิดว่าเป็นแอดมินการหรือเปล่าเป็นคนโพสต์นะฮะ
เออ
ภรรยาเสกหรือเปล่าที่มันเป็นคนเขียนข้อความนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็มีการไปตอบกลับบอกว่าพี่เสกโพสต์เองเผื่อหนุ่มจะผ่านมาเห็นนะฮะ
อ๋อค่ะนะคะ พี่เสกนี่ก็
เยอะแล้วประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์ต้องใช้คำว่าประสบการณ์
ไปอยู่กับเมียน้อย
<laughs> ใช้คำว่าประสบการณ์อาบน้ำร้อนมาก่อนได้ไหม ได้ไหมอะคำเนี้ย
อย่าใช้คำว่าก่อนเลยอาบมาหลายรอบเลย
ทำไม <laughs> ก็อาบมาก่อนอยู่ดี
ไปอยู่กับเมียน้อย
เออ
นะคะ แล้วก็ทิ้งเมียทิ้งลูกนะคะ
อืม
แล้วก็ กลับมาดีกันแล้วก็ไปมีเมียน้อยอีกนะคะ
เออ เออ
แล้วก็กลับมาดีกัน
อืม
นะคะ จนเมียฟ้องหย่า
อืม
พี่การฟ้องหย่า แล้วก็ไม่ไปเซ็นใบหย่า
อืม
นะคะ แต่พี่เสกเขารักพี่การ วันนั้นเจอพี่การเขาบอกเนี่ยเธอไปเที่ยวฟ้องหย่าผัวเธอไม่รู้เลยผัวเขารักเธอ
อืม
เขาถามว่านี่เธอกับเธอเป็นแฟนกันตอนอายุเท่าไหร่บอกพี่เสกอายุสิบเจ็ดพี่อายุสิบแปด
อืม
พี่การบอกเออ
โอ้ยาวนานนะ
ยาวนานแล้วลูกก็สองคนนะคะ
ครับ
สามคนลูกสามคน ก็มันก็เป็นการเตือนสติกันนั่นแหละค่ะในวงการบันเทิงนะคะเราก็สามารถที่จะเตือนสติเพื่อนฝูงหรือน้องนุ่งกันได้นะคะ
อืม ก็เป็นพี่น้องกันเนาะในวงการเพลง
แต่ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องแยกออกนะคะว่าครอบครัวใครแต่ละคนแต่ละคนปัญหาแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน
ครอบครัวมันนะอืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าปัญหาของบ้านน้องน้องน้องหนุ่มหนุ่มกะลาเนี่ยทำไมเขาในในในเน็ตเขาเรียกหนุ่มมะพร้าวอ่ะ
อะไรนะ
หนุ่มมะพร้าวเพราะมะพร้าวมันมีต้นมันมีกะลาเออหนุ่มมะพร้าวเนี่ยนะคะ
ไม่ทราบ มี อ่า อ่า
เขาก็ แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะคะทุกครอบครัวปัญหาแตกต่างกันนะคะ
อืมอืม
ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหามือที่สามหรือจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองแต่ละครอบครัวมีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา
อืม อืม
นะคะแต่เมื่อวานก็ยังงงว่าเมียมานั่งออกรายการโหนกระแสพร้อมทนายความใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมผัวไม่มานั่งด้วยแค่โฟนอินนะคะอืมจริงๆก็น่าจะมานั่งด้วยนะ
อืมได้แค่โฟนอินไป
มันจะได้ดูแบบว่าเออมันจะได้เคลียร์ไปเลยนะคะนั่นก็แสดงว่า
เคลียร์ไปเลย
เขาไปไกลแล้ว
อืม
อืม เอาไปไกลแล้ว
ครับอ่ะพูดถึงเรื่องของโหนกระแสเนาะนะฮะทางด้านของคุณจูนเองเพนชุรีครับก็บอกว่าขอพูดตรงๆอีกประเด็นที่มีส่วนทำให้มีปัญหาเหมือนกันเพราะเรื่องราวมันเกิดขึ้นบอกว่าคุณจูนนะพูดถึงประเด็นนี้พูดประเด็นเรื่องเงินด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าที่คุณหนุ่มกะลาบอกว่าเงินที่จากแกรมมี่เข้าเราโดยตรงนะคุณจูนน่ะบอกว่าในส่วนเนี้ยเข้าเราอยู่แล้วเราไม่ได้ยึดเงินเพราะว่าเราเปิดเป็นบริษัทเราเป็นคนดูแลบริษัทอยู่แล้วทุกวันนี้เนี่ยเราก็จ่ายเขาเป็นเงินเดือนนะฮะแต่ถ้าเขาเนี่ยอยากจะได้อะไรเขาก็ขอเพิ่มตอนนี้พอเขาแยกไปเขาก็อาจจะไม่กล้าขอเรานะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาตอนนี้มันเกิดขึ้นเนาะเขาอาจจะอยากจะซื้อของเป็นแสนๆเป็นล้านๆแต่เราไม่ให้บางชิ้นเราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะฮะแต่มัน
คนเป็นเมียก็คนเป็นเมียเขาก็เขาก็ต้องคิดเยอะกว่าคนเป็นผัว
ดูความเหมาะสมนะ
ดูความเหมาะสม
เออแต่มันก็เป็นปกติของสามีภรรยาอยู่แล้วคุณจูนว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
บอกว่าเมื่อถามว่าเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าทำให้เขาต้องไปหาผู้หญิงที่เปย์หรือที่รวยให้เขาได้มีกว่าคุณจูนบอกว่าเอาจริงๆเงินเราก็มีไม่ใช่ไม่ใช่แบบคนไม่มีเงินนะเราเนี่ยเขาจะซื้อแบรนด์เนมบางทีเราก็ไม่ให้แล้วเขาก็มีคนมาให้เขาก็อาจจะชอบหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับคือพอที่บ้านไม่ให้พอมีคนข้างนอกมาให้ก็ไปหลงคนข้างนอกหรือเปล่าอันนี้คุณจูนกำลังจะสื่อแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ใครมาเปย์เราก็ชอบอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้รักเลยเนี่ยก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
ซึ่งคุณจูนบอกว่าโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่หนุ่มกะลาเนี่ยก็บอกว่าจะจบความสัมพันธ์กับสาวคนสนิทนะอืมที่โฟนอินในรายการโหนกระแสนะโดยพี่พี่หนุ่มก็บอกว่าเขาจะยอมหรือเปล่าแล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยก็ยังเตือนพี่หนุ่มกะลาอีกนะบอกว่าคิดดีๆนะถ้าพูดไปแล้วแต่แต่ไปแบบมีคนให้ไปคนเห็นอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบอกจะเลิกจะเลิกแต่มึงไม่เลิกเนี่ยบรรลัยเลยนะพี่หนุ่มกรรชัยบอกแบบนี้นะ
จากประสบการณ์ใช่ไหม
จากประสบการณ์พี่หนุ่มอืมเพราะอุ้ยเมื่อวานพี่หนุ่มเขาเล่าประวัติตัวเองสนุกสนานเลย
ประสบการณ์พี่หนุ่ม ต้องเล่าด้วยเหรอ
เล่า
กูอยู่ในเหตุการณ์ด้วยบางเรื่องอ่ะแล้วก็เพื่อนกูก็อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ ทำไมถึงพี่หนุ่มต้องเล่ารู้ไหมเพราะว่าพี่หนุ่มมาทำข่าวเนี่ยพี่หนุ่มบอกว่าเขาว่าอยู่ในเส้นกลางที่สุ่มเสี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะบอกมึงอย่าไปทำข่าวเขาแต่ตัวมึงเอง
เพราะว่า อ๋อ มึงหนักกว่าเขา
เออกันนั้นแหละพี่หนุ่มก็เลยชิงเปิดป้ายก่อนจบๆมึงจะได้ไม่ต้องมาตลบหลังพวกกูอะไรอย่างนี้นะฮะ
สมัยก่อนเนี่ยนะคะดิฉันเนี่ยนะคะก็ต้องไปวิ่งข่าวที่เซ็นทรัลพระรามสอง
อืม
กรณีรถมินิคูเปอร์นะคะของคุณเข็มเกตกิติลามันเป็นข่าวพูดชื่อได้อยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
เป็นข่าวดังมาหลายสิบปีก่อน แล้วก็ทุกคนก็จะรอเข็มเข็มเข็มสัมภาษณ์รายการตีสิบให้เสร็จก่อน
อืม
แล้วพอเสร็จยังไม่ทันเสร็จเลยกำลังเข็มกำลังให้สัมภาษณ์คุณวิทยวัฒน์อยู่กำลังทำพิธีกรคู่กันอยู่
อืม
แล้วก็เหลือบไปทางขวาของสตูดิโอ
อืม
แล้วก็เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีครีมเดินก็ยืนแล้วก็ทำเย็ดยิ้มแบบก็
เออ ยิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เออ
แล้วนักข่าวก็สะกิดวันว่าพี่หนุ่มมาแล้ว
อืม
ถือว่าพี่หนุ่มเป็นแขกเซอร์ไพรส์
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ไม่ได้เป็นแขกเซอร์ไพรส์บนเวทีตีสิบนะคะเป็นแขกเซอร์ไพรส์สำหรับนักข่าวค่ะ
เออ อืม
นักข่าวก็กรูกันเลยค่ะ
เออ
กูก็ประกบเลยค่ะพี่หนุ่มมาทำอะไรคะ
อืม
รู้สึกว่าช่องอีกช่องหนึ่งรู้สึกจะเป็นนายเอนเตอร์เทนนะนายเอนเตอร์เทนก็ประกบแล้วก็น้องๆนักข่าวเว็บตรงเว็บไซต์ก็โอ้เต็มกันจังอีพี่หนุ่มก็เดินหนี
เออ เออ
เดินหนีเดินไปเดินมาพากูไปห้องทาสีข้างหลังฉากกูก็พี่หนุ่มพาหนูพวกหนูมาทำอะไรกันคะ
เออ
แล้วแกก็หัวเราะแล้วแกก็เดินออกไปแกไม่ยอมตอบ
เออ
โอ๊ยประวัติน่ะยิ่งกับหนุ่มกะลา
เออ
พ่อของหนุ่มกะลาคือหนุ่มกรรชัย
เออนี่ไงเขาเลยเอาประสบการณ์มาสอน
เฮเลนเฮเลนพี่หนุ่มเขาไม่ชอบกูหรอก
เออ เออ
ทำไมเขาถึงไม่ชอบขี้หน้ามึงล่ะอีเฮเลน
เออ
ก็กูอะ เอา เอาไอเมย์ไปเจอพิตตี้มันแจ้งความจับกูอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เขาไม่ค่อยชอบขี้หน้ากูเมื่อก่อนนะ
เดี๋ยวนี้อ่ะ
ชอบแล้ว
เออชอบแล้ว
โอ้ยโอ้ยอย่าให้พูด
เออนะฮะ
อย่าให้พูดค่ะหนุ่มกะลานี่เด็กๆค่ะถ้าเจอประวัติหนุ่มกรรชัยนะคะ
ครับ เออ เออ
มีนางงามคนหนึ่ง
อืม
อักษรย่อปอปา
อืม
เจ้าของเวทีบอกว่าประกวดเสร็จให้รีบกลับบ้านเลย
อืม
ว่าเดี๋ยวจะมีพิธีกรชื่อดังเนี่ยมาจีบ
อืม
มาจริงๆขับรถมาหาเขาเลยอืมจะพาน้องไปทานข้าวอืม
เออ อ่า อืม
<laughs> โอ๊ย หนุ่มกะลาเด็กๆค่ะ
อืม
เรื่องของหนุ่มกะลาเด็กๆเด็กไปเลยถ้าเจอหนุ่มกรรชัย
ครับ อ่ะมาดูฝั่งของสาวคนสนิทหนุ่มกะลาบ้างดีกว่าที่คุณหนุ่มกะลาประกาศตัดความสัมพันธ์กลางรายการโหนกระแสนะบอกว่า
ค่ะ
ถึงแม้จะหย่าคุณจูนแล้วคุณจูนก็จะหย่าแล้วก็จะไปเลิกกับสาวคนสนิทคนนั้นด้วยนะครับซึ่งสาวคนสนิทหนุ่มกะลาก็ลั่นว่าจะเลิกเช่นกันนะฮะ
แล้วเขาเขาเขาเพราะเขาไม่ได้โดนโดนโดนหนุ่มเปนี่เขาเป็นคนพี่คิดว่าน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็เป็นคนที่เหมือนเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี เป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่เปย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วอืม
อ่าอ่า ครับทางด้านของนะครับพี่สาวของหญิงคนสนิทหนุ่มกะลาเองรายนี้มีการเปิดเผยว่าน้องสาวก็จะเลิกแล้วก็ยุติความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะฮะมีการบอกว่าน้องสาวเนี่ยที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตอนนี้เนี่ยมีการ cover เพลงรักควรสองคนใช่ไหมที่เคยเป็นกระแสข่าวกันไป
ค่ะ
โดยสาวคนสนิทหนุ่มกะลา cover กับหญิงที่กำลังอุ้มเด็กที่ติดโบใหญ่ๆล้อเลียนลูกสาวของคุณจูนภรรยาหนุ่มกะลาด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหรอมันเขาทำกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะ
อ่า แต่มันก็ตอนนั้นเขาก็เป็นเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลยเออสร้างความเสียใจให้
ไม่พี่ว่าอย่าอย่าเราอย่าไปตีว่าเป็นเป็นเป็นการล้อเลียนดีกว่าเพราะว่าเพื่อนพี่หลายคนก็ทำอย่างนี้กันหมดนะที่เป็นกระเทยก็ยังทำกันนะ
ครับสร้างความเสียใจให้กับฝ่ายภรรยานักร้องนะครับเป็นกระแสดราม่าตอนนี้ไปก็แต่งตัวให้ลูกสไตล์นี้อยู่แล้วเขาบอกว่าติดโบติดกิฟเป็นแบบนี้ตลอดยืนยันว่าไม่เคยเอาความรู้สึกเด็กมาเล่นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกระแสสังคมก็แย่อยู่พอแล้วนะฮะอีกฝ่ายพูดว่าเอาเด็กมาล้อเล่นเนี่ยก็อยากจะให้มองว่าเขาก็มีลูกเราก็มีลูกยืนยันว่าน้องสาวไม่ได้มาเกี่ยวข้องในการแต่งตัวของลูกตัวเองเลยที่จะสื่อไปถึงใครนะฮะแต่ก็ยืนยันว่าเดี๋ยวน้องสาวจะเลิกคุยและยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มกะลาเช่นเดียวกันครับอืม
เออ อืม พี่ว่าเรื่องเนี้ยเขาต้องออกมาพูดเพราะว่ามันต้องลดกระแสสังคม
อืม
เพราะกระแสสังคมโจมตีหนัก
ครับ
นะคะกระแสสังคมมันโจมตีหนักแล้วก็ ต้องลดความแรงของกระแสสังคมเพราะช่วงนี้ยังไม่มีข่าวใคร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 มาแซงข่าวนี้
อืม ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องลดกระแสสังคม แล้วก็ส่วนจะ เลิกกับเมียหลวงซึ่งเมียพี่ว่าจูนเขาคงจะรู้อยู่แล้วว่าอยู่กันไปก็เหนื่อยอยู่ต่อหรือพอแค่นี้จูนเขาคงมีคำตอบแล้วว่าพอแค่นี้เถอะ
ใช่ ครับ
แล้วพี่คิดว่าเคสนี้คงไม่ใช่เคสแรก
อ่ะ
คงจะมีมาหลายเคสก่อนหน้านี้แล้ว พี่ว่า จูนก็ทำถูกแล้วล่ะ
ครับ
อืมนะคะแต่
ก็ตัดสินใจดีแล้ว
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าอยู่ไปเราเราเราเอาโทษนะลูกนะเรามีแฟนเป็นนักร้องหน้าตาดีหล่อเราก็ต้องยอมรับว่าน้องหนุ่มคนเอาเป็นคนหน้าตาดีคนนึงอ่ะ
เสน่ห์มีเสน่ห์
มีคนเสน่ห์ร้องเพลงเพราะนะคะ
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครมาหลงรักเวลาเขาร้องเพลง
ถูก
นะคะ
เหลือบไหลมันเยอะอยู่แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครมาหลงรักเวลาผู้ชายคนหนึ่งร้องเพลงแล้วเดี๋ยวนี้สังคมเนี่ยคนมันไม่ได้สนใจว่าจะมีลูกมีเมียก็กูจะเอา
อืม อืม
นะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงถึงถึง
คู่นี้
คู่นี้นะครับพูดถึงโดยรวมทุกๆคู่ก็กูจะเอา
กูจะแย่ง
เออกูจะเอากูจะกิน
เออ
แล้วไงเออนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่า จูนก็ทำถูกแล้วค่ะที่ที่เดินออกมาถูกแล้วแล้วก็ ดูแลลูกนะคะแต่ก่อนจะหย่าก็ต้องตกลงเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินว่าเราต้องได้จุกๆนะคะเราต้องไม่ลำบากแล้วก็ลูกจะต้องสบายไปทั้งชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้อง ผลประโยชน์ตรงนี้ก็ต้องให้ทีมทนายดูแลให้ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนน้องหนุ่มเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเขา
อืม ใช่
นะคะก็เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับน้องหนุ่มเขา คนเรามันมีสิทธิ์ที่จะพลาดพลั้งกันได้นะคะสีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
อืม ครับ
สติบางทีมันหลงมันหลงมันก็เลยขาดสตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็กลับมาทบทวนตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องมากน้อยขนาดไหน
อืม อืม
นะคะทำไปหลงรักกับผู้หญิงคนหนึ่งจนทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกนะคะครอบครัวไม่เป็นครอบครัวเป็นเพราะเราเพียงคนเดียว เดี๋ยวต่อไปเขาก็ต้องคิดได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปเขาก็ต้องคิดได้แต่จะคิดได้ในเวลาระยะเวลาอันยาวนานหรือสั้นก็อยู่ที่ตัวน้องหนุ่มเขา
ครับ
ยังไงเราก็ไม่อยากให้ครอบครัวเลิกกันนะคะเราก็อยากให้สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่เข้มแข็งที่สุดนะคะ อะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องไม่ไปจำถึงอดีตแล้วก็ต้องเดินหน้าแล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปเพื่อปัจจุบันและก็อนาคตที่ดีค่ะอืมนะคะ
ครับ อืม
หมดแล้วใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวพักเบรกก่อนดีกว่า
อุ้ยวันนี้กูพูดดีดีเนาะอืมถ้าถ้าเป็นโอมล่ะ
ดีพูดดี จบเบรกแล้วจะวกมาทำไม
ไม่ก็ โอมถึงว่าโอมจับได้ว่าผัวไม่มีเมียน้อยอย่างเงี้ย
ทำไม ช่างแมงเลิกไปเลย
เออเลิกเลยใช่ไหม
เลิกเลย
แล้วผัวโอมเนี่ยลำบากโจรไม่มีอะไรเลย
เลิกก็ดีแล้ว
ฮะ
เลิกก็ดีแล้ว
แล้วโอมมีลูกอีกประมาณสี่คนแล้วผัวบอกกูไม่รับผิดชอบนะมึงเอาไปเลยเลี้ยงได้เป็นแม่หมาผู้อาลี
ไม่เป็นไร เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ ไม่เป็นไรเลี้ยงได้ รับผิดชอบได้ลูกของเรา
เพอนะ ลูกของเรานะมดลูกยังไม่มีนะคะจะจะมีลูกแล้วนะคะ
เออ แม่เพ้อกว่า ไปพักเบรก
ค่ะนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะกุญแจนะคะกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะคุณผู้ชมขานะคะมีบทสวดเรียบร้อยนะคะเขามีบทสวดให้เรียบร้อยเลยนะคะเขาเขาเขาทำของเขาทำมาดีปลูกเสกมาอย่างดีเลยนะคะหน้าแรกจะเป็นหน้ายักษ์ในหนึ่งดอกหน้าแรกจะเป็นหน้ายักษ์หน้าพลิกอีกหน้านึงจะเป็นหน้าเทพเทวดาล็อกเอาไว้ใครทำการค้าธุรกิจเงินเข้าจะต้องเงินไม่ออกนะคะ
ครับ
เงินต้องเข้าอย่างเดียวสะสมไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านนะคะเป็นร้อยล้านต้องมีไว้นะคะกุญแจตัวนี้นะคะส่วนอีกหนึ่งอันนะคะเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของโชคลาภก็ต้องนี่เลยนะกุมารทองข้าวจี่นะคะตนแรกตนเดียวในประเทศไทยที่เป็นกระเทยเป็นกุมารทอง แอล จี บี ที คิว นะคะ ปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดวันโดยใช้น้ำว่านมหาเสน่ห์เนี่ยนะคะอยู่ในอยู่ในตัวกุมารทองด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ขอเรื่องการงานขอเรื่องความรักขอเรื่องโชคลาภน้องข้าวจี่ดลบันดาลให้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้พร้อมเช่าบูชาแล้วค่ะ
อืม ครับเริ่มต้นกันที่กุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์เลยมี สอง แบบด้วยกันนะคุณผู้ชมนะครับรูปแบบแรกเลยคือเนื้ออลอยลมดำเปิดเช่าบูชาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะเป็นเนื้อเงินแท้ลมดำครับเปิดเช่าบูชาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่าแล้วก็ทางด้านของกุมารทองน้องข้าวจี่กุมารทองกระเทยหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยนะครับเปิดเช่าบูชาอยู่ที่ตนละนะ สองพันห้าร้อย บาทครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 สี่ สี่ หก หก หรือที่ ไลน์แอดก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันจ้ะรวมถึงแฟนเพจนะฮะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจใครไม่เชื่อกูเชื่อครับ
อ่ะพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ